พบกับช่อง Thungpui Channel ชีวิตอยู่เฉยไม่เป็นอย่างที่เห็นถ่ายเล่นไปเรื่อยนะคะ ช่วงนี้ห่างหายจากการลงคลิปไปนานมาก <laughs> เพราะไม่ค่อยมีเวลาเลยนะคะ แซมข้าว แล้วก็แซมข้าวเสร็จ แล้วก็มาตัดหญ้ากันนะคะ อืม อ่า แล้วก็จะตัดกับ อันนี้มือกล้อง แต่ตอนนี้ถุงปุ๋ยมาเป็นมือกล้องแทนนะคะ
นะครับ มาลองเครื่องใหม่ครับ เจ้าวาซาบินะครับ เขียวอื้อเลยนะครับ
ค่ะ
การตัดหญ้าหนาๆนะครับนะครับต้นหญ้าหนาๆเราควรตัดไปกลับนะครับ เพราะว่าถ้าเราตัดตามมา มันจะถูกตัวนี้นะครับ ถูกหญ้าที่มันกอง กองตัวนี้ครับ ลักษณะมันจะมาแบบนี้ครับ ถ้าเราตัดตามกันนะ มันจะไปแบบนี้ทำให้ติดตัวนี้ทำให้รอบใบมันหายไป เราควรตัดกลับในลักษณะแบบนี้ครับ คือการตีออกนะครับ แบบนี้
มาโดนเขา
ตีออกไอ้กาโม่ <laughs> นี่ครับ
อืม
ตีออกแบบนี้นะครับนะครับ
อืม เพราะว่าแต่ถ้ามันข้าวมันไม่หนาเอ้ยแต่หญ้ามันไม่หนาก็
แต่ถ้าครับ
ก็ตามได้
ถ้าข้าวไม่หนาหญ้าไม่หนาก็ว่าตามกันได้
แต่นี่มันหนา
เพราะว่ามันมันไม่มีหญ้ากองอยู่ตรงนี้
อือฮึ
เราลุยได้ แต่แบบนี้เราต้องปัดนะฮะเดี๋ยวจะตัดให้ดูนะ
แต่ หนาด้วยแล้วก็ เอ่อ ต้นสูงด้วย อันนี้เรามีน้องกาโม่มาให้กำลังใจหรือมาก่อกวนไม่รู้นะคะ เดินตามตลอดเลย เดี๋ยวจะโดนใบมีดเขาให้นะกาโม่ โอเค อันนี้คือถ้าไม่ตัดต้นข้าวตายหมดแน่นอน เพราะว่าหญ้ามันบังหมดเลยนะคะ ไม่มีมองแทบไม่มีข้าวเลยหรือเปล่า ตายหมดแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็คือเทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ แต่ว่าเราก็อาจจะแนะนำเพิ่มเติม บางคนก็รู้แล้ว แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้นะคะ อาจจะมีมือใหม่มือเก่าเนาะ ไม่ว่ากัน นี่นะคะ ให้ยามากองอยู่จุดเดียว ช่องถุงปุ๋ยจะเป็นแบบไม่มีคอนเทนต์อะไรมากมายนะคะ จะเป็นวิถีชาวบ้านมากกว่านะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องถุงปุ๋ยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย อาจจะไม่ได้หวือหวานะ <laughs> กาโม กาโม มานี่เร็ว กาโม
ได้ถอยถอย
นะคะหนามาก อันนี้เครื่องตัดหญ้านะคะ พอดีซื้อมาใหม่ ยี่ห้อวาซาบิ จะเป็นเครื่อง เอ่อ สอง เขาเรียกอะไร สองจังหวะ ก็น้ำหนักก็ ไม่ค่อยหนัก เออ ไม่ใช่ ก็ เออ ไม่ค่อยหนัก <laughs> โอเค เดี๋ยวถุงปุ๋ยก็จะไปตัดด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าวันนี้มาช่วยกันสองเครื่องนะคะ ดูหญ้า กอง นี่นะคะ กองเยอะมาก หญ้าหนามากเลย คลิปนี้ถูกเวลากันไปก่อนนะคะ ถ้ามีวิถีชาวบ้านอะไรเพิ่มเติม ถ้าถุงปุ๋ยมีเวลานะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปตอน ดำนาถอนกล้านะคะ เพราะ ไม่มีเวลาจริงๆ ถ้าใครชื่นชอบวิถีชาวบ้านก็ ฝากให้กำลังใจถุงปุ๋ยด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กาโม กาโม